ท่านผู้ฟังที่เคารพครับสารจากสวนมันนี้ขอน้อมนำเอามรดกธรรมของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่พุทธทาสภิกขุ ว่าด้วยเรื่องการลอยกระทง เอามาฝากท่านที่เคารพเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลลอยกระทงพอดี ท่านลองมาติดตามและฟังดู ว่าการลอยกระทงนั้นลอยแบบไหนจึงจะดีที่สุด ฉลาดที่สุด ได้กุศลมากที่สุด ท่านลองมาติดตามรับฟังเสียงธรรม จากพระเดชพระคุณท่านคุณหลวงปู่ในโอกาสนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามชมครับขอบคุณครับ
ธรรมเทศนาในวันนี้เป็นธรรมเทศนาพิเศษ ปรารภเหตุพิธีลอยกระทง ซึ่งเป็น พิธีประจำปีของพุทธบริษัท ดังที่ท่านทั้งหลาย ก็ได้ทราบอยู่แล้ว ธรรมเทศนาจึงเนื่องด้วย พิธีลอยกระทง เพื่อส่งเสริม ศรัทธาสติปัญญา เกี่ยวกับเรื่องนี้ ในชั้นแรกที่สุด ก็อยากจะให้ ทำความเข้าใจ ซ้ำๆเกี่ยวกับคำว่าพิธี สิ่งที่เรียกว่าพิธีนั่นก็ต้อง มีความ หมายจำกัด ว่าเป็น วิธีที่จะทำอะไรให้สำเร็จประโยชน์ ตามความต้องการ อย่าเอาไปปนกับคำอีกคำหนึ่ง ว่าพิธีรีตอง นั่นหมายความเตลิดเปิดเปิงไปทางไหนก็ไม่รู้ แต่ถ้าหยุดอยู่เพียงคำว่าพิธี ก็มองเห็นประโยชน์อยู่อย่างชัดเจน เพราะคำว่าพิธีนี้ก็มาจากคำว่าวิธี แต่เป็นวิธีก็คือวิธีปฏิบัติ ถ้าเป็นวิธีจริงมันก็ปฏิบัติสำเร็จประโยชน์ เราจึงรักษา วิธีหรือพิธี ต่างๆไว้ ถ้าอยากจะให้มันต่างกันสักหน่อย ก็พอจะมองเห็นว่าที่เรียกว่าวิธีเป็นการกระทำ ที่เจาะจงหรือรัดกุมหรือโดยเฉพาะ ตรงตามธรรมสัจจะของเรื่องนั้นๆโดยเฉพาะ เราก็สำเร็จประโยชน์ ในการกระทำในคราวนั้นด้วยวิธีอย่างนั้น อย่างนี้ก็จะเรียกว่าวิธี แต่สิ่งที่เรียกว่าวิธีนี่แหละถ้าทำซ้ำๆซากๆคืออาจจะทำซ้ำๆซากๆได้ โดยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงก็ทำจนเคยชิน ก็สำเร็จประโยชน์ได้เหมือนกันเราก็เลยเรียกเสียใหม่ว่าพิธีในภาษาไทย ที่จริงก็เป็นคำคำเดียวกันกับคำว่าวิธิหรือวิธีในภาษาบาลีนั่นเอง เอาเป็นว่าวิธีนี่เป็นการกระทำเฉพาะเรื่อง ส่วนพิธีนั้นคือการกระทำที่ทำจน ตายตัวเป็น รูปแบบสำเร็จ อย่างพิธีลอยกระทงนี่เราก็ทำตามรูปแบบนี้ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร เพราะเหตุใดเพราะเหตุว่าเป็นวิธีที่เขาวางไว้ดีแล้ว ก็ทำได้อย่างซ้ำๆโดยไม่ต้องคิดไม่ต้องนึก มันจึงแปลกกันอยู่ที่ตรงนี้เอง ถ้าวิธีก็ต้องเฉพาะเรื่องมันจึงต้องนึกต้องระมัดระวังให้ถูกต้อง ตามเรื่องของมันจริงๆ เดี๋ยวนี้เราพูดว่าพิธีลอยกระทง แล้วก็จะต้องทำให้สำเร็จประโยชน์ ตามความหมายของคำว่า พิธีลอยกระทง และเดี๋ยวนี้ก็จะพูดในรูปของพิธี ไม่ใช่วิธี ขอให้ท่านนึก อย่างกว้างๆทั่วไปก่อนว่าเรามีพิธีลอยกระทง และทำกันมา แต่โบราณกาล แม้จะหายไป บางยุคบางสมัยก็กลับมาอีกก็ทำอย่างเดิม พยายามที่จะรักษาไว้ในรูปแบบเดิม จนเป็นของ รู้จักกันทั่วไป จนเป็นที่ยึดถือเหมือนกับว่าเป็นสถาบันในทางการกระทำ อย่างหนึ่ง ประจำชนชาติไทยมาจนบัดนี้ ก็ต้องเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ แน่นอน แม้ว่าบางคนจะไม่มองเห็น มันก็ต้องเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ นั่นก็จะพูดกันถึงเรื่องนี้บ้าง ว่าจะมีประโยชน์อะไร พิธีลอยกระทงนี่ ก็นิยมกระทำกันในเดือน12กลางเดือน ซึ่งเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวง พระจันทร์เต็มดวงเดือน12นี่ เป็นเวลาที่ พิเศษอยู่บ้างบางอย่าง ในพระบาลี โดยเฉพาะในพระไตรปิฎก เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ มีความหมาย ที่ทำให้เกิดพระสูตรที่สำคัญบางสูตรขึ้นในพระพุทธศาสนา ถ้าจะให้สันนิษฐานก็จะสันนิษฐานว่า เดือน12กลางเดือนนั่น เป็นเวลาที่พระจันทร์สวยที่สุด สว่างไสวที่สุดดินฟ้าอากาศดีที่สุด เป็นที่ เบิกบานแห่งดอกโกมุท คือพวกบัวสายทั้งหลายในบาลีเขา กล่าวไว้อย่างนี้ เมื่อคนมีจิตใจเบิกบานเพราะธรรมชาติช่วยแวดล้อมอย่างนี้ ก็มีอารมณ์เหมาะ อย่างนี้ ก็ช่วยเกิดความคิดนึกลึกซึ้งได้โดยง่าย ฟังธรรมะลึกๆได้โดยง่าย พระพุทธองค์ได้ตรัส คำสั่งสอนที่เรียกว่าพระสูตรสำคัญบางสูตรในโอกาสเช่นนั้น พูดสั้นๆก็ว่าคืนนี้มันเป็นคืนที่สบายใจดีโปรดปลอดโปร่งดี จิตใจมันก็ มีสมรรถภาพในการที่จะฟังจะคิดจะนึก นี่ก็ควรจะเอามาเป็นเครื่องระลึกว่า เป็นเวลาที่สำคัญ กว่าธรรมดา ให้ใช้ประโยชน์ จากธรรมชาติอันนี้ ให้ได้ให้มากที่สุด การที่เราจะทำพิธีลอยกระทงในเวลาเช่นนี้ ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ ได้รับประโยชน์เป็นแน่นอนควรจะยึดถือเป็นพิธีประจำปีได้ นี่พูดถึงเวลา ทีนี้ก็จะมาพูดถึง วิธีกระทำต่อไป เมื่อพูดว่าลอยกระทง ก็ขอให้เข้าใจว่ามันก็เป็นคำที่ มีความหมายลึกซึ้งซับซ้อนกันอยู่หลายระดับ จะเอาเป็นว่า สักสองระดับคือในความหมายในทางภาษาคนธรรมดา หรือภาษา ธรรม ของผู้รู้ธรรม ถ้าพูดถึงความหมายในภาษาคนตามธรรมดา ก็ถือเอาตามการกระทำตามธรรมดาที่เห็นอยู่ด้วยลูกตา ว่าเอากระทงดอกไม้ธูปเทียนสวยงามลอยลงไปในแม่น้ำหรือในน้ำนี่ก็เรียกว่าลอยกระทง นี่เรียกว่าภาษาคน และเป็นเรื่องภายนอก นอกจิตใจ ที่ถ้าว่าเป็นการพูดในทางภาษาธรรม ให้ลอยกระทงนี่ <laughs> มันจะต้องลอยอะไรบางอย่างแล้ว ไม่ใช่หมายแต่เพียงกระทงดอกไม้ธูปเทียน เพราะคำว่ากระทงกระทงเนี่ยมันมีความหมายเพียงว่า เป็นภาชนะอันหนึ่ง สำหรับจะใส่อะไรลงไปในนั้นแล้วก็เอาไปลอย นั่นอาจจะใส่อุจจาระก็ได้ ใส่กระทงแล้วก็ลอยไป นี่ความหมายของคำว่ากระทงกระทงนี่มันยังเป็นกลางๆอยู่ เดี๋ยวนี้เราจะใช้ความหมายในทางภาษาธรรม ก็ว่าจะต้องลอยอะไรในทางจิตใจ อะไรที่ยังลอยในทางจิตใจ โดยส่วนใหญ่ก็ต้องหมายถึงกิเลส คือลอยกิเลสออกไปเสียจากจิตใจลอยไปลอยไปให้ใจมันหมดกิเลส ให้หมดความเคยชินที่จะเกิดกิเลส นี่ก็จะเรียกว่า ลอยกระทง ในภาษาธรรม เป็นเรื่องภายใน สรุปว่าถ้าเป็นเรื่องภายนอกก็ลอยวัตถุ สิ่งของภายนอกลงไปในน้ำในคลอง ถ้าเป็นเรื่องภายในก็ลอย โดยจิตใจ ลอยกิเลสออกไปเสียจากจิตใจอย่างนี้มันก็เรียกว่าต่างกันมากแล้ว ที่ใครจะใช้วิธีไหน ก็แล้วแต่จะชอบ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถของบุคคลนั้นๆบางคนไม่อาจจะลอยกระทงในทางภายในทางจิตใจได้ด้วยซ้ำไป โดยเฉพาะอย่างลูกเด็กๆเขาไม่เข้าใจข้อนี้ แต่ที่จริงมันก็ต้องเป็นการลอยในภายในอยู่บ้าง เพราะว่าเมื่อเขาเอากระทง สวยๆลอยลงไปในสระในน้ำลำคลองอะไรอย่างนี้ ก็ลอยความ รู้สึกบางอย่างในทางจิตใจออกไป เช่นความทุกข์ความหม่นหมองความรำคาญอะไรเขาก็ลอยไปได้เหมือนกัน แต่ว่า ทำไปโดยไม่รู้สึกตัว เป็นไปโดยอัตโนมัติอย่างนี้เราไม่นับ ยังจัดว่าเป็นการลอยในภาษาคน แต่คอยสังเกตดูให้ดีมันก็ยังเป็นการดี เพราะทำให้จิตใจเยือกเย็นสงบสุขสงบความเร่าร้อนอะไรได้มันก็เป็นความสุข